สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชิมครับ หมากทุเรียนอยู่สวนครับ สุกจนหล่นแล้วพี่น้อง ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดครับ หน่วยก็บ่งามปานใดดอกพี่น้องนี่ เพราะว่ามันบ่ค่อยสมบูรณ์ปีแรกเนาะ โอ้ย สุกจนเละเลย โอ้ย ไม่มี มันหลุดลงเบิดเลยได้เลยนี่ ต้นที่อยู่เทิงต้น อย่า เมื่อคืนนี้ของไผปอก เมื่อคืนนี้ไผปอกวะ
เฮาปอก
กินไหม ยับเข้ามาใกล้ ยับเข้ามาใกล้ อู้ หวาน หวานอีหลีพี่น้อง แต่ว่าเละครับ เพราะว่าตัวนี้มันสุกไอ้หล่น <coughs> โอ้โห เบิ่งเนื้อครับ คู่อาจสิน้อยครับ เบิ่งเนื้อ แมงมี เบิ่ง สัตว์ตอนเช้าลองเบิ่งครับ ว่าสิในมันสิน้อยสิใหญ่ส่ำใด อันนี้รสชาติก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ในก็บ่ใหญ่ครับ ถือว่าในก็ปกติครับ แต่ว่าเนื้อนี่ หวานครับ หวานแฮง หวานจน ถ้าเป็นเบาหวานก็บ่น่ากินนะครับ ผมขอชิมแค่คู่เดียวพอเด้อครับพี่น้อง อันนี้มันเหลืออยู่ อีกคู่หนึ่งครับ นี่ก็เหลืออยู่ครับ หวานครับ เดี๋ยวเบาหวานผมจะขึ้นพี่น้อง ถือว่าผ่านครับ ชิมสวนเจ้าของปีแรกครับ ทุเรียนดินโป่ง โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นายตั้งใจไปแล้วครับ สวัสดีครับ